สวัสดีครับทุกคนผมบอลนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับเมาส์ตัวใหม่จาก Razer DeathAdder V สี่ Pro ครับ DeathAdder V สี่ Pro ตัวนี้นะครับเป็นเมาส์ตัวท็อปของวงการตอนนี้เลยก็ว่าได้นะก่อนที่จะมาทำคลิปนี้นะครับผมได้มีโอกาสได้ลองใช้เมาส์ตัวนี้มาสักระยะเวลาประมาณหนึ่งเมาส์ DeathAdder นะครับเป็นเมาส์ที่ถูกออกแบบมาเป็นทรงมือขวา และถ้าเกิดใครนะครับที่มีมือขนาดใหญ่จับเมาส์ตัวนี้น่าจะชอบ ผมเนี่ยเป็นคนที่มือประมาณ สิบแปด เซนนะครับไม่ได้รู้สึกว่าเมาส์มีขนาดที่ใหญ่เกินไปนะครับก็รู้สึกจับถนัดมือ แต่การจับหรือว่าความชอบเนี่ยก็เป็นเรื่องของบุคคลนะครับอยู่ที่ว่าใครชอบแบบไหนอะไรยังไง เพราะสำหรับบางคนที่ใช้เมาส์แบบ balance นะครับอาจจะไม่ชินมือสำหรับการมาเปลี่ยนใช้ DeathAdder หรือว่าเมาส์ที่เป็นทรงมือขวานั่นเอง และสำหรับเมาส์ตัวนี้นะครับก็เรียกว่าถูกอัปเกรดแล้วก็ยกระดับทุกภาคส่วนจริงๆนะรวมถึง coating ด้วยนะอย่างที่บอกว่าผมใช้ Viper วี สาม Pro มาก่อนใช่ไหมครับตัว coating ของเขานะครับตัวสีขาวเนี่ยจะมีความพิเศษก็คือมันจะมีความหนึบ DeathAdder นะครับทั้งตัวสีขาวแล้วก็สีดำเนี่ยเขาถูกเปลี่ยน coating มาด้วยนะครับจะมีลักษณะที่คล้ายคลึง Viper วี สาม Pro ก็จะให้ความรู้สึกที่จับและกระชับหนึบมือ โดยส่วนตัวเนี่ยชอบ coating ประมาณนี้มากๆ ส่วนทางด้านล่างนะครับเรื่องของ feed เมาส์นะครับก็จะเหมือนกับตัว วี สาม Pro รวมถึงตัวเปิดปิดกับตัว ดี พี ไอ ด้วย อันนี้ก็แอบติดนิดนึง เพราะว่าบางทีเวลาผมกดพลาดนะครับแบบอยากจะกดปิดเมาส์ไวๆเนี่ยบางทีมันมีการไปกดโดน ดี พี ไอ เป็นจุดที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ที่มันมีแบบปุ่มเดียว ส่วนเรื่องของน้ำหนักเมาส์ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นเมาส์ที่เบามากๆไซส์อาจจะดูใหญ่มากๆแต่ว่าตัวเมาส์เนี่ยมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหก กรัมเท่านั้นเอง แต่วัสดุแข็งแรงมากๆ บีบหรือว่ากดแรงๆเนี่ยไม่ย้วยไม่นิ่ม ส่วนถัดไปที่จะมาพูดถึงนะครับก็คือตัวสเปคของเขาที่ถูกยกเครื่องใหม่มาทั้งหมด ตัวสวิตช์นะครับเป็น Optical Mouse Switch Gen สี่ สวิตช์ตัวนี้นะครับจะทำให้เราเนี่ยคลิกได้อย่างรวดเร็วนะครับแม่นยำชัดเจน แล้วก็สามารถคลิกได้ถึง ร้อย ล้านครั้ง ส่วนตัวเซนเซอร์นะครับเป็น Focus Pro สี่สิบห้า เค Optical Sensor Gen สอง เรียกได้ว่าสามารถปรับ ดี พี ไอ ได้ถึง สี่หมื่นห้าพัน ดี พี ไอ ผมยังใช้ แปดร้อย อยู่เลยนะ เอาจริง ใครใช้ถึง สี่หมื่นห้าพัน ลองคอมเมนต์มาคุยกับผมหน่อยนะครับว่าความรู้สึกมันเป็นยังไง และอีกตัวหนึ่งที่ถูกใส่เข้ามาในตัวเมาส์ตัวนี้นะครับ นั่นก็คือตัว scroll เมาส์ตรงกลางนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นตัวสวิตช์ optical เหมือนกัน ซึ่งก็คือจะมีการยิงเลเซอร์ส่งสัญญาณอินฟราเรดนะครับผ่านตัวเวลาเรา scroll เมาส์ขึ้นลงนะครับ สามารถช่วยลดปัญหาในเรื่องของการเกิด ghost นะครับ แล้วก็ใช้งานได้ยาวนานขึ้นนั่นเอง และอีกตัวหนึ่งที่เปลี่ยนมาใหม่ในรอบนี้นะครับ นั่นก็คือตัวของ dongle ใช้ระบบแบบ Hyper Speed Wireless Gen สอง ที่มาในดีไซน์ใหม่มี แอล อี ดี แสดงสถานะ สามารถรองรับ polling rate ได้ถึง แปดพัน เฮิรตซ์นะครับ ทั้งหมดไร้สายและก็แบบต่อสาย นอกจากการส่งสัญญาณที่เสถียรขึ้นแล้วนะครับ ต้องบอกว่าดีไซน์ของตัวนี้ผมชอบมากกว่าตัวที่แล้วอีกนะ ดูมีน้ำหนักยึดติดกับตัวโต๊ะได้ดีกว่า ดูๆไปก็เหมือนเออบ้านในดราก้อนบอลยังไงก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งเจ้าตัวไฟที่แสดงสถานะนะครับ จริงๆเราสามารถไปปรับใน Razer Synapse ได้ ว่าจะให้เป็นค่าอะไรตั้งอยู่ที่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ อันนี้เราสามารถเซตใน Synapse ได้ แล้วก็ยังสามารถมาปรับค่าต่างๆของตัวเมาส์นะครับ ไม่ว่าจะเซต macro ค่า ดี พี ไอ Polling Rate ในขณะที่ใช้งานตามปกติ หรือแม้กระทั่งสลับเข้าไปตอนเล่นเกมก็สามารถเลือกได้เช่นกันจากตรงนี้ แล้วก็จะมีโหมด Power นะครับ โหมด Calibration แล้วก็โหมด Advanced ก็สามารถมาปรับที่ Synapse ได้เหมือนเดิมเลย
Too bad. Next. สมน้ำหน้า Too slow. Yep. มีเก่งกว่านี้ปะโดนไปดิ
Ten kills remaining.
ความรู้สึกส่วนตัวนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเมาส์ที่ตอบสนองได้ไวมากๆนะบวกกับความเบาของตัวเมาส์เนี่ยไม่เวลาเราสะบัดมือหรือว่าเราจะ flip มันทำได้ทันใจ แต่ก็ต้องบอกเลยนะครับ ใครเป็นคอเกมสาย เอฟ พี เอส เนี่ยถ้าได้ลองเมาส์ตัวนี้ต้องชอบแน่ๆ เอาสิ เป็นไง เมาส์เทพขนาดชนะโปรเลย นี่ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับจาก DeathAdder V สี่ Pro สำหรับใครที่ชอบเมาส์ตัวนี้นะครับหรือว่าสนใจก็สามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างนะครับเพื่อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปสั่งหรือว่า ไปอะไรวะสามารถไปซื้อกันได้นะครับตามลิงก์ด้านล่างด้วยเช่นกัน แต่ก็จะเป็นเมาส์ที่ราคาค่อนข้างที่จะสูงหน่อยนะครับแลกมากับสเปคที่ล้ำกว่าเหนือกว่า เรียกว่าใครอยากเป็นหัวแถวนะครับก็สามารถไปตั้งแถวใหม่ได้เลยนะครับกับ DeathAdder V สี่ Pro สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์ เฮ้ยวันนี้เป็นไรวะใครสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า เพื่อผมมี gadget อะไรใหม่ๆนะครับ จะได้มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันอีกนะครับผม วันนี้ลิ้นพันขอตัวไปกินน้ำก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บายครับ